โบ้ยพามาเบิ่งดอกไม้ อากาศดีคักออสเตรเลียเมลเบิร์นน่ะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแม่จ้า หน้าหนาวหมดแล้ว วันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิพุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ย มันน่ะเลิศสะแมนแตน ถ่ายมาให้เบิ่งซุปีเพราะว่าสะออนแม่จ้า อีกหน่อยมันก็สิโลน สิโลนบัดนี้มันก็สิออกใบ ออกใบก็จะเป็นสีเขียวพอสีเขียวมันสิกลายร่างเป็นสีแดง มันเลิศสะแมนแตนพุ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย สะแมนคักซะ งามคัก งามดีเราเบิ่งตั้งแต่ดอกไม้บ่เบิ่งถนน บ่เบิ่งถนนซะล่ะ พุ่นน่ะ สีแหมมันก็สิโลนเต็มถนนในบัดนี้ มันน่ะเลิศสะแมนแตนแท้เด้ พุ่นน่ะโอ้พี่น้องสิบ่ได้สิย่างไปฮอดพุ่นเด้ ย่างไปฮอดพุ่นล่ะมันสุดเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิย่างกลับมาโอ้ยสะแมนงามคักพี่น้องสะออนพุ่นน่ะดอกมันน่ะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคักๆพุ่นน่ะ จักมันชื่อดอกอีหยัง บ่ฮู้คือกัน ว่ามันดอกซากุระบ่ฮึ บ่ฮู้คือกัน เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็มาก็หัวก็เห็นนี่แต่มาอยู่ต่างประเทศ มาอยู่ต่างประเทศ10กว่าปีเห็นซุปี แต่ว่าบ่ฮู้จักดอกอีหยังบ่ฮู้คือกัน เมืองไทยเฮาบ่มีไง พุ่นน่ะเบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้าก็งามพี่น้อง พุ่นน่ะพวกเจ้าเบิ่ง งามอีหลีพี่น้อง แต่มันอยู่ได้บ่โดนดอกพี่น้องจักหน่อยมันก็โลน โลนถิ่มหมดพี่น้องเต็มถนนหนทาง เลิศสะแมนแตนพุ่นน่ะต่างประเทศเพิ่นบ่มีรั้วเด้พี่น้อง ซอยติดกับซอยบ้านยายชมนี่แหละบ่ไกลเห็นบ่ มันเป็นแบบว่า good area แหมแถวนี้แหม เพิ่นบ่เฮ็ดอัน หยังก็เพิ่นบ่เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังดอก บ่คันเฮ็ดรั้วแล้วมันบ่งามไงพุ่นน่ะดอกไม้สีแดงๆเห็นบ่ คันเฮ็ดรั้วแล้วมันบ่งาม เพิ่นให้แบบเฮ็ดธรรมชาติไง มันน่ะเลิศสะแมนแตนแท้เด้เบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งเอาสะออนสะออนให้ข่อยแหน่ ข่อยสิมาคือสะออนแท้ สะออนดอกไม้นี่ล่ะคนรักสวยรักงาม คนคิดดีทำดี มันก็เลยมักดอกไม้ไงพี่น้องเห็นดอกไม้บ่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมันโลนลงมาโอ้ยมันเลิศสะแมนแตนแท้เด้ บ่ เลิศบ่ ถ่ายสูงๆเอาถ่ายต่ำเดี๋ยวมันเห็นนั่น ทะเบียนรถหมู่เพิ่น เห็นทะเบียนรถหมู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เลิศสะแมนแตนบ่ พุ่นน่ะ โอ้ยสะแมนงามคักพี่น้อง